วิธีติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า EVO Extreme เริ่มจากดับเครื่องยนต์ ดึงกุญแจรถออกครับ ถอดปลั๊กที่ขาคันเร่งออก ติดตั้งชุดปลั๊กที่มาพร้อมกับกล่องคันเร่งไฟฟ้า EVO Extreme ทั้งฝั่งตัวผู้และตัวเมียครับ เสียบกล่อง Extreme เข้ากับชุดสายที่ขาคันเร่ง นำชุดรีโมทต่อเข้ากับกล่อง Extreme แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วครับ การตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกของกล่องคันเร่งไฟฟ้า EVO Extreme ซึ่งสามารถทำได้ สอง วิธีครับ หนึ่ง ตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชัน สอง ตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกผ่านรีโมทครับ การตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชัน พอติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เปิดสวิตช์กุญแจ on ให้ไฟเข้าที่ตัวรีโมท หากรถที่เป็นปุ่ม Push Start ให้กดปุ่ม Push Start สอง ครั้งไม่ต้องเหยียบเบรกครับ เข้าที่แอป Extreme เชื่อมต่อบลูทูธกับตัวกล่อง พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว กดที่ Settings กดที่ Calibrate Device แอปจะแจ้ง เหยียบคันเร่งให้สุด แล้วกด Calibrate ให้เหยียบคันเร่งให้สุด และเหยียบค้างไว้ ยังไม่ต้องยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Calibrate ที่ตัวแอปหนึ่งครั้ง ยกเท้าออกจากขาคันเร่ง และใช้งานได้เลยครับ